สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ หากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจเราจะหยิบยกประเด็นเหล่านั้นนะครับมาพูดคุยให้ทุกคนฟังผ่าน OMK Podcast กันอย่างแน่นอนนะครับ และในคลิปนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องราวของอดีตสมาชิกจากวง Lovelyz นะครับที่ได้มีการแยกย้ายจากทางต้นสังกัดเดิมอย่าง Woollim Entertainment ตอนนี้นะครับ ยูจีเอ นะครับอดีตสมาชิกจาก Lovelyz นะครับได้มีการเซ็นสัญญาร่วมสังกัดของ YG KPLUS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ยูจีเอ นะครับได้มีการตัดสินใจเซ็นสัญญาร่วมงานกับสังกัดใหม่นะครับอย่าง YG KPLUS นะครับบริษัทในเครืออีกเครือหนึ่งของ YG Entertainment นั่นเองนะครับทุกคนในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับทางตัวแทนจาก YG KPLUS ได้มีการแจ้งกับสื่อในเกาหลีอย่างเป็นทางการเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเซ็นสัญญาระหว่าง ยูจีเอ นะครับที่ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทาง YG KPLUS เนี่ยได้มีการพูดถึงการเซ็นสัญญาที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับเป็นเนื้อหาประมาณว่าเราจะทำตามสัญญาไม่ใช่นะครับทุกคนเป็นเนื้อหาประมาณว่าเราจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นเสน่ห์และด้านใหม่ของ ยูจีเอ และจะให้การสนับสนุนอย่างไม่มีจำกัดเพื่อให้เธอได้แสดงความสามารถที่มีอยู่รอบด้านผ่านการทำกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราขอให้ทุกท่านมอบการสนับสนุนให้กับ ยูจีเอ ที่กำลังจะเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของเธอสำหรับ YGK Plus นะครับในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นค่ายบันเทิงที่สนับสนุนการทำกิจกรรมในรอบด้านของวงการบันเทิงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการของนางแบบนายแบบต่างๆนะครับรวมไปถึงนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้นะครับ ยูจีเอ เนี่ยก็ได้มีการเซ็นสัญญากับ YGK Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่หมดสัญญาจาก Woollim Entertainment นะครับก็ได้ประกาศยุติการเป็นสมาชิกจากวง Lovelyz นะครับหลังจากนี้เนี่ยเหล่าสมาชิกจาก Lovelyz นะครับที่ไม่ได้ต่อสัญญากับ Woollim เนี่ยก็จะได้มีการแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมใหม่ๆตามที่ตัวเองต้องการนะครับเดินตามทางเส้นใหม่ๆที่ตัวเองคิดไว้ที่ตัวเองวาดฝันไว้นะครับตอนนี้นะครับก็มีมิจูนะครับที่ได้เซ็นสัญญาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครที่อยากรู้เรื่องราวของมิจูกับค่ายใหม่เนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามผ่านคลิปนั้นได้นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้คลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของ ยูจีเอ นะครับสมาชิกอีกคนหนึ่งของ Lovelyz นะครับที่ได้มีการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เลือกเดินทางเส้นใหม่ที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจจะทำไว้นะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีข่าวดีออกมา2คนแล้วนะครับสำหรับสมาชิกของ Lovelyz ที่ได้มีการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ แล้วก็ได้มีการเดินทางเส้นใหม่ในวงการบันเทิงนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็มาคอยเป็นกำลังใจให้กับ ยูจีแอ กันนะครับทุกคนว่าทางเส้นใหม่ที่ จีเอ เลือกนี่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหล่าแฟนคลับของ Lovelyz ก็อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจให้ จีเอ กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast ของเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสมาชิกวง Lovelyz คนอื่นๆนะครับ เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ OMK Podcast นะครับ อย่าลืมติดตามรอดูรอฟังกันด้วยนะครับทุกคนหากมีอะไรที่อยากจะติชมแนะนำเกี่ยวกับการทำคลิปของช่องเราก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ เราจะนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับทุกคน คอมเมนต์ในเชิงสุภาพกันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่หลายๆคนจะเข้ามาเห็นกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ